สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุผู้สุคน มาจ้ามื้อนี้ แม่น้อยได้หยังกินแม่น้อยมื้อนี้พี่น้อยเอ้ย มาจ้าพี่น้องตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ ผัดหมี่บ้านเฮาพี่น้องผัดหมี่อีสาน แล้วก็เนี่ยจ้ะ ผัดผักบุ้งไฟแดง บักพริกล้วนๆผัดหมี่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ซอยก่อน ผัดผักบุ้งไฟแดงแซ่บแซ่บพี่น้อง พริกล้วนๆเลยเผ็ดเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง จับนัว จับเบิด ลาลิเซียนเด้อค่ะเด้อ แลดิด ภาษาเยอรมันเขาเอิ้นลาลิเซียน มื้อนี้ประเทศออสเตรีย มีแดดออกจ้ะพี่น้อง ติดลบองศาเซลเซียส1องศาติดลบ ผัดหมี่อะพี่น้องจ้า ผัดหมี่ ตำบักหุ่งแซ่บแบบ นัว ผักบ่ค่อยหลายพี่น้อง หน้าหนาวประเทศออสเตรีย บ่ค่อยมีผัก มีมันก็เหี่ยว แม่น้อยบ่ซื้อ โอ้พี่น้องเก็บแป๊บนึงเด้อ โทษจ้ะพี่น้อง ไปเอาข้าวให้ลูกสาว ครับ จับตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ปีหน่อไม้ถุง มันเป็นหน่อแม่น้อยตัดออก ให้มันจืดแล้วลูก ผ่าเครื่องมันตัดออก จับ Du?
Hast du keine Dings dazu? Zum Bambus?
Habe in Top. ลูกสาวไม่ทำอ่ะ น้ำมักยังไง เอาใช้ปากยำ
Nicht gut.
ฮะ
Nur mit Toast ist besser.
Nimmst du Papier?